โอ้ มาเลย Wahnsinn. Okay, egal. Mein Bild immer schön. Habe ich immer schön gemacht. ขอบคุณมากค่ะ ที่แวะมาส่งกำลังใจ Ja, immer schöne Bild. So schöne Bild. สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขายเนี่ย สวัสดีนะคะเพื่อนๆ มาตำส้มตำกันนะคะ อาหารมื้อเย็นค่ะ ส้มตำไก่ย่าง มาทำส้มตำนะคะ ส้มตำไก่ย่างค่ะ ฮัลโหล ทำอาหารมื้อเย็นค่ะเพื่อนๆ มื้อเย็นนะคะ มามาค่ะ มาทำอาหารมื้อเย็นค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจค่ะ วันนี้มาทำส้มตำค่ะ ส้มตำนะคะ ส้มตำอร่อยอร่อยค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิม แล้วก็จะใส่พริกนะคะ ดูใกล้ๆ นี่ ปกติก็จะใส่ผ้า ปกติเอาผ้ารองหน่อย มันจะเสียงดังนะคะ นี่ อันนี้ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมนะคะ ทำอาหารมื้อเย็นค่ะ